เฮ้ย part part สี่เออใช่ part สี่ อ้ายตายแล้วล็อก ล็อก อ่า ของชื่อเอกชื่อเอกอ้า น้ำชาย เข้ามาเด เฮ้ย มันหาเจอวะ หรือว่า ห้องประชุมใช่ปะ น่าจะอยู่ด้านบนนะ เฮ้ย ตายริ้ว โอ้โห สีสีเลยไหม เอาตายริ้ว เออ เออ อ่ะดูดูไว้นะนะ เออเออเออเจอเยอะขนาดนี้ เออ นี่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  คือแอน เอ้า เอ้าพวกเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอจ๊ะ ตอนนี้พวกเรากำลังแสดงละครกันอยู่เลย นั่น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  อ๋อนี่รุ่นพี่ชั้นม สี่ นี่เอง แต่ชื่อเหมือนผีมากเลย What the เฮ้ย สุดท้ายเรื่องในวันนี้มันก็เป็นแค่การแสดงของพี่ น่าเบื่อจริงๆไม่เห็นมีอะไรสนุกมาให้ทำบ้างอีกเนาะ เฮ้ย เอาง่ายๆจบง่ายๆขนาดนี้เหรอ อ่า เอโอนิ สตอรี่เฮ้ยโคแนนเดี๋ยวนะ โคแนน เดี๋ยวไว้โกด แล้วก็อะไรอ่ะเมื่อกี้อ่ะ อะไรอ่ะ Special Thank ไอ อาร์ พี จี Thank you for your paying. Yes. เอ่อจบไปเกมแรกแล้วนะ เฮ้ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของมัน จบ โอ้ สูตร ตั้งชื่อตัวละคร เพื่อเล่นเลสเพื่อเล่นในเนื้อเรื่องของเลส Easily เฮ้ย ไม่ได้ดิ อาร์ อี ดี ใช่ป่ะ เพื่อในการเล่นของ โหมดเนื้อเรื่องของ ใช่เหรอวะไหนไหนไหนลองเล่นดิ เอ้า มันก็ได้เป็นเหมือนเดิมเนี่ย คือไตเติ้ล continue อยากเซฟอะตรงนี้ ไหนดูใหม่ดิ ดูใหม่ดูใหม่ เร็วๆดิ เกมนี้ก็จบเอาดื้อๆเลยนะ เนื้อเรื่องสั้นมากเนี่ย โจโจ้ ในวันนี้ The Hunting School โอเค The Hunting School หน้า The Hunting School งานที่สกูล ทุกวันนี้ จบอีกครั้งหนึ่ง สุดตั้งคิดว่าคน เลด เจนนี่ ยังไงวะ Easily Mode ไหนวะ ในเล่น เขาบอกว่าให้พิมพ์เลสใช่ไหม ไหนวะ โอเค ผมว่าผมทำไม่ได้แล้วล่ะนะ โอเค ก็ขอจบ เอ่อ ซีรีส์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซีรีส์ดิ เกม เอ่อ Shadow Ghost เพียงแค่เท่านี้ครับ เอ่อ ก็ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เอ่อ แล้วก็กดไลค์ ซับสไครบ์ เพื่อความอยู่รอดนะ บาย